สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Raz Super Striker โคตรหล่อเลยครับพี่แรดตึงจ้า
ก่อนจะไปดูกดไลค์กด Subscribe กันให้ก่อนนะครับผม วันนี้ก็จะมากับ Raz Roam นะครับผมเพราะผมไปดูพี่ TAOX สุดหล่อเล่นมาแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผมกดแค่ ห้า วี ห้า ไม่ได้กดแรงทุกคน เพราะว่าทีมนี้จะไม่เสียดาวแน่นอนถ้าเกิดแพ้นะ เตะบอลทักทายคิกซี่ไปหน่อย แต่ว่าเตะไม่โดนก็คงต้องไปเล่นกับ carry แล้วล่ะจังหวะนี้ ผมดูพี่ TAOX มาก็เขาก็เดินคู่กับ carry แล้วผมก็จะเข้าไปเตะแต่ว่า โอ้โหเตะโดนนกโดนตันอีก อาจจะต้องออกเป็นรองเท้าลด cooldown เพื่อเตะรัวๆนะครับขนาด creep อยู่ตรงหน้ากูยังเตะไม่โดนนะครับผม โดนตันอีกแล้วโว้ยไอ้สลิมมานี่ดีโอ้โหเตะก็ยังไม่โดนอีกโปกให้มันโดนหน่อยโอ้โหกระโดดหลบสุดยอดเลยกระโดดเก่งเหลือเกินนะเนี่ยโดดออกจะเลิกเรียนหรือยังเอาครับ carry เรายิงอย่างโหดเลยตานี้แต่กูเตะไม่โดนสักดอกดอกนี้ก็ไม่โดนจอดนี้ก็ไม่โดนว่ากี่ดอกแล้วครับพี่แบบนี้ต้องรอเล่นเลยนะเอาไปอีกก็ไม่โดนโอ้โห โอ้กลับบ้าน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 ไปตั้งสติก่อนไปให้หนูไอ้หนู <laughs> เอาเอาเอาคลิปก่อนเพื่อนเอาคลิปก่อน เตะในรอบนี้โดนแน่นอนนะครับแล้วแบบนี้ครับโอ้โหจังหวะนี้กำลังสวยๆเลยขอเข้าไปงั้นแล้วฟิกออกมากระโดดต่อยออกมาทีนึงก่อนโปกเข้าไปโอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อนเฟิร์สไอ้ไม่ใช่เฟิร์สนี่หว่าเราได้ kill แล้วต้อง act ครับผมเลี้ยงบอลโชว์ไปเลยแบบนี้อือหือโอ้ยหอกมาจากไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเก็บนี้เราได้ kill มาแล้ว carry เราได้ kill ก็สบายเลยครับผม ครับได้เวลา โป๊กกันต่อไปยืนกับ carry รัวๆเลยนะครับตอนนี้บอกเลยว่าชิวๆ creep เอา creep แต่ว่าเพื่อนเรามาเติมแล้วแต่ว่าอาจจะได้หรือเปล่าโอเคน่าจะไหวนะครับ ปู่ไฟเราโซนได้ดีสุดๆไปเลยนะโอเคเอา Abyssal Dragon กันต่อเลยเรียบร้อย มาละอลิสผมว่าน่าจะมาละล่ะโอเค นี่ต้องเอาหน่อยไหมอ่ะเอาหน่อยไหมอ่ะ เอาเฮ้ยไม่เอาแล้วโอเคไม่เป็นไรนี่ก่อน ปกปกไปก่อนนะโปกไปก่อนโปกไปอีกเนี่ยเริ่มแม่นเขาเรียกว่าเริ่มเริ่มแม่นครับเริ่มสติเริ่มมาแล้วก็กระต่ายเข้ามาแล้วเปิด ulti แบบนี้ของงัดเข้าไปแล้วไถออกมาก่อนแล้วตกไปทีหนึ่ง kill สำหรับแรดแล้วชาร์ลอตก็เอา kill ไป ยอดเลยแบบนี้กลับบ้านเลยครับผม โคตรเท่เลยท่าวาร์ปกระโดดตีลังกากี่รอบแล้วเมื่อกี้อ่ะโอ้โหแล้วฉากวิ่งออกมาข้างนอกแล้วยังแคปรูปอีกแล้วสุดยอดเลย skin นี้มันเท่จริงๆเลยนะครับผม ก็ชิ้นต่อไปก็คงต้องเป็นอ่า น่าจะเป็นกล่องอะไรวะเป็นแมปปะวะจำไม่ได้ละแต่ต้องเอาชิ้นลมต่อไปเลยนะทุกคนต้องดูตามสถานการณ์นะครับว่าจะออกอะไรเอากระต่ายมาอยู่ตรงกลางนี้ได้ยังไงอะครับมาเคลียร์ creep หรอแล้วปาหอกโดนกูด้วยเฮ้ยแต่แต่แต่เพื่อนเราโดนนะเพื่อนเราโดนแต่ไม่เป็นไรครับของงัดเข้าไปแล้วแบบนี้ ulti ใส่หน้าคิกซี่เข้าไปเลยแล้วโดนออกมาก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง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 นี่จะเตะคืนเข้าไปยังไม่โดนอีกแต่ว่า carry ก็ยิงสวนเข้าไปกันมา เอาเพื่อนชาร์ลอตเข้ามาแล้วปู่ไฟโอ้โหเรียบร้อยเลยตายสอง สุดยอดไปเลยทีมเรามาเติมได้อย่างทันท่วงทีนะครับผมเมื่อกี้มันเห็นอะไรในพุ่มแวบๆนะเรียบร้อยเลยกูไปกับ carry <laughs> เกิดมามันก็มีความแค้นอยากจะต่อยนะไอ้นาคอสสักทีหนึ่งแม่งเอ้ยมาตอนไหนวะแค้นกันสองคนเลยดูเห็นว่าถ้าเจอหน้านาคอสกูจะใส่ให้ยับเลยแต่แบบนี้เพื่อนตรงกลางมี fight กันหรือเปล่าแล้วผมก็ต้องไปเติมหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วคิกซี่โผล่หน้ามาขอเตะไปทีนึงโอ้โหหยุดทำไมอะพี่หยุดทำไมอะผมก็เตะไม่โดนนะดิอุตส่าห์หนักอนาคตนะเนี่ย แม่งเอ้ยลงไปหา carry ดีกว่าละอาจจะได้ป้อมแล้วเช็คพุ่มไปตรงนี้อ่ะไม่มีคนแล้วก็น่าจะเช็คพุ่มอีกอันนึงอ่ะไม่มีคนแล้วเข้าไปแบบนี้น่าจะได้ป้อมเลยไม่มีใครมากันนะครับเตะเข้าไปเตะเข้าไปยิงเข้าไปเออเรียบร้อยครับเคลียร์ creep ตรงนี้เลย โฟเอาเฮ้ยกระต่ายมาตอนไหนอะกระต่ายแม่งเอ้ยโดดมาปลาหอกนี่มันกวนตีนจริงๆเคลียร์ creep ไปเพื่อน เอาออกเป็นเพิ่มเลือดนะตอนนี้ไม่จำเป็นต้องออกเลยทั้งนั้นนะ ถ้า carry เราเจ็บแล้วก็แค่ เพิ่มเลือดให้มันนะแล้วดักตรงนี้รอดูนะครับว่าใครจะเข้ามาหรือเปล่า แล้วกระต่ายเข้ามาแบบนี้ขอ flick งัดเข้ามาแล้วเพื่อนยิงยิงเตะเข้าไปแล้วยิงตายไปเลย แล้วครับถือว่าเป็นช็อตที่สวยจริงๆแต่กูใช้ทุก skill ไปเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าคุ้มอยู่ที่ carry มันมาโอเค ฟาบ ฟาบ อ่าก็ใกล้จะได้ของ roam แล้วขาดอีกสองร้อยบาทโอ้โหขนาด creep ตรงนั้นยังเตะไม่โดนเนี่ยโอเคแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม อ้าวเฮ้ยนาคอสผมมีความแค้นกับคุณมากๆเลยผมมีความแค้นกับคุณมากๆโอ้โหหนีไปแล้วแม่งเอ้ยจะจะตามอยู่แต่ว่าโอ้หอกมาจากไหนวะเนี่ย ผมมีความแค้นกับคุณมากๆผมต้องการฆ่าคุณมากๆแต่ carry ยิงไปเกือบตายหรือเปล่าแล้วแบบนี้ต่อยเข้าไปแล้วโอ้โหยังหลบได้อีกนาคอสนี่มันซิกแซกเก่งจริงๆเอวมันพิ้วเหลือเกินโอเคได้ป้อมกลางมาแล้วแล้วกระต่ายอยู่ตรงนู้นแล้วขอเข้าไปเอาเอาโหเตะเข้าไปแล้วโดนแบบนี้เขาเรียกว่าดักอนาคตครับแบบนี้เลยที่ผมต้องการแล้วก็กลับมาตีอาริเซอร์ดราก้อนไว้ก่อนเลยเพราะว่าจะได้มีตังค์แล้วก็มี damage ที่เพิ่มขึ้นจากสายฟ้าคุณมังกรนะครับผมโอเคชาลอตตีได้แรงสุดๆอ่าฮะพี่อลิสเดินมายิงแล้วโดน carry ยิงแบบนี้แล้วเลือดน้อยขอใส่เลยละกันพุ่งเข้าไปแล้วมันตีงัดเข้าไปแล้วเสยคางโอ้โหเตะเข้าไปที่ยอดหน้ากันเลยทีเดียวเชียวแบบนี้ได้ใบแดงนะครับผม อ่า โอเคเคลียร์ creep ตรงนี้ไปแล้วอาจจะ ต้องถอยนะครับเพราะว่ามันมีคนมากันละ โอเค เช็คฟาร์มฟาร์มฟาร์ม อ่ะเฮ้ยคิกซี่ของลังดูของเลยอ่ะคุณทำอะไรเนี่ยคุณทำอะไรเตะไปหนีไปเร็วเหลือเกินนะลูกยูเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ได้ป้อมมาแล้วนาคอสพุ่งเข้ามาแต่ว่าก็ยังไม่ได้อะไร ulti เหมือนจะ ulti กลับด้านนะครับพี่ ulti กลับด้านหรือเปล่านี่กลับบ้านก่อนดีกว่านะครับเลือดยังไม่พร้อมนะที่ carry ถอยเลยครับ carry เหมือนว่า carry กำลังจะโดนไล่แบบนี้คงต้องไปช่วยแต่หอกปลาไม่โดนนะปู่เข้ามากำไว้ก่อน คุณมากปู่ที่ช่วย carry ไว้แล้วแบบนี้ครับถ้ามีใครออกมาอีกหน่อยแล้ว เตะเข้าไปแล้วโดน stun ของอลิสแบบนี้ยากเหลือเกินที่จะอยู่รอดแล้วกด ulti มาได้ heal ให้เพื่อนก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งนะครับรอมันไปการโจมตีและ heal ไปแบบนี้แล้วก็โดนโจมตีแทนแล้วเตะเข้าไปที่ยอดหน้าของอลิสเดินเข้ามาอย่างนี้ก็สวยเลยครับแล้วแบบนี้ขอ flick เข้าไปแล้วกด ulti ยัดหน้าเข้าไปทีตะปูได้แต่ว่าโดนข้างหลังมาหลอดก็เข้ามาเอา carry ของเราต้องหนีไปก่อนนะครับคุณปู่คุณปู่มาหนีเร็วหนีเร็วโอเคออกมาก่อนนะครับ เราขอนาคอสจะไงจะเข้าหรือเปล่าแล้วตรงนู้นปู่ก็เล่นกับ มาหลอดโอเคได้ไหมโอ้โหแล้ว flick มาแบบนี้ของงัดไปทีหนึ่งแล้วได้ kill มาสำหรับแรดลม อ่าออกมาก่อนนะเพื่อนออกมาก่อนเออออกมาก่อน โอเคโอเคกลับมารีกลับมารีกลับมารี ได้เลยละโอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอ๋อข้างบนจะมาตีป้อนก็สองคนละจานแล้วสวัสดีคิกซี่ยกมาแบบนี้แล้วปู่ไฟ ulti สาดเข้าไปแล้วผมก็ตอดเข้าไปตามครับเขาเรียกว่าของตามนะครับตามมาเตะเข้าไปครับเกือบด้องนะครับแต่ผมไม่มี damage อะไรทั้งนั้นตอนนี้มาอยู่กลางวงดงศัตรูนะครับว่ามันล้อมรอบผมอยู่ผมเลยต้องออกมาก่อนนะครับ โอเคเคลียร์โป๊ะ อ่าฮะเช็คพุ่มนะครับเช็คพุ่ม carry อยู่ข้างล่างเราไปคอยกัน carry ดีกว่าโอเค carry กำลังฟาร์มอยู่แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับเพื่อกัน carry ในการตี creep จะได้ตีอย่างสะดวกสบายนะครับผม โอเค carry เคลียร์ creep ตรงนี้เลย เคลียร์เลยเพื่อนเคลียร์เลยเพื่อนโอเค เช็คพุ่มไปก่อน เช็คทุกพุ่มและอลิสมาแต่ว่าไม่เป็นไรครับเห็นนะคออยู่ตรงนู้นโอเคไม่มีอะไรละ
เช็คไปอีกพุ่มนี่ไงโอเค ไม่มีใครอยู่นะจ๊ะพุ่มนี้ปลอดภัยเด้อ อ่ะครับสวัสดีครับมาลอด เฮ้ยมาลอดอยากจะได้ carry ผมมากๆเลยเหรอเช็คไปก่อนนะครับผมขอขัดไปนิดนึงผมขอขัดไปนิดนึงนะครับนิดนึงนี่ครับเตะเข้าไปครับไม่ถึงไม่เป็นไรครับตกปกไปก่อนเผื่อโดน โอเค เช็คไปอีกพุ่มนะครับเช็คไปอีกพุ่มเอา carry เราโดนหอกแต่ไม่เป็นไรครับยังไม่มีใครเข้า โต๊ะเข้าไป อ่ามาหลอดเอาไงครับหาหาโอกาสปาดดิครับหาโอกาสปาดให้ผมไม่ได้ดิครับแล้วข้างบนซิลเข้าไปลำเดี่ยวเดี่ยวเลยโอ้โหเข้าไปตายเรียบร้อยแล้วแล้วนาคอสเอาแล้วโอ้โหโดนโดนขัดนะครับปู่ไฟเราขัดได้ครับนาคอสเขาไม่เอานะครับ งานนี้ อาจจะได้ใส่โป้งเข้าไปโอ้โหโอ้โหคิกซี่คิกซี่แรงมากครับ คิกซี่แรงมากครับ buff buff อีกครับยังแรงไม่พอครับปู่ไฟยังไม่ตายครับ โอเคงานนี้ ชืบเข้าไปเอาอลิสอลิสทำไรครับไม่เอาดีกว่าแล้วกระต่ายหลุดมาแบบนี้ขอฟิกัสเข้าไปแล้วกระตกมาโอ้โหโคตรสวยไปเลยได้ ultimate กระต่ายไปเลย โอเคแล้วเตะเข้าไปก่อนบวกเข้าไปนะคอสยังไม่กลับ งั้นก็เราไปดักกันดีกว่านะครับวิ่งไปเลย วิ่งไปให้เร็วที่สุดวิ่งเลย สับไป Striker อันดับหนึ่ง เช็คตรงนี้โอเคน่าจะ warp กลับไปแล้วล่ะผมว่าชาลอตเช็คโอเค กลับไปแล้ว นั่นไงอยู่ตรงนู้น carry เราโดนแล้วล่ะ เรียบร้อยโอ้โห นาคอสนี่มันแรงจริงๆโอเคเรามาดักตรงนี้เพื่อนจะตี dark หรือเปล่า ไม่ตีปู่ไฟไล่คิกซี่แล้วได้ด้วยนะครับเรียบร้อยครับปู่ไฟโดน nerf ไม่มีไม่สามารถใช้เวทไฟได้อีกต่อไป ผมบอกแล้วนะครับว่าอันตรายนะครับอย่าไปยุ่งกับคิกซี่เลยครับ แค่แบบทำ damage มันก็พอครับอย่าไปฆ่ามันครับ โอเค เตะเข้าไป เตะเข้าไปโป๊เข้าไปโป๊เข้าไปอีกไม่โดนไม่เป็นไรครับสับไปก่อน เอาวันนี้เฮ้ยนาคอสออกมาเลยแบบนี้ไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วเจ้อนี่ครับแต่งัดเข้าไปแล้วแบบนี้ครับสูบซิลเข้ามาแล้วซิลยังไม่เข้าอีกหรอมันเลื่อนโลขนาดนี้อ่ะเข้าไปสับแล้วแบบนี้นาคอสเข้ามาแล้วเข้ามาสิเข้ามาสิกูแลนนะเว้ยกูแลนโลมนะเว้ยกูแลนโลมนะเว้ยงัดเข้าไปแบบนี้เติบเข้าไปต่อ อ่ะเฮ้ยยังไม่เอาครับพี่ครับนี่ครับตับเข้าไปโอ้โหแล้วกูตายเลยเวน แล้วทีมเราได้ Dark Slayer มาโอ้โหง่ายเลยแบบนี้ สบายละ เอาเอาปู่ไฟโป๊เข้าไปโอ้ยเกือบครึ่งหลอดนะสลิมเกือบครึ่งหลอดนะปู่อย่างแรงอ่ะเกินไปนะปู่ ขอขออีกรอบได้ปะปู่นี่เตะคิกซี่เข้าไปโอ้โหไม่แรงเลยไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ออกของ damage ครับเราออกแท้ง เตะเข้าไป ยังไงครับโปเข้าไปอีกปู่ช่วยโปก็ให้ปูปูโอ้โห ไม่น่าพูดเลยคิกซี่แรงจังไม่ต้องปั๊มแล้วคิกซี่โคตรแรงเลยปู่ทีเดียวตายเลยอ่ะน่าจะโดนอลิสด้วยอ่ะโอ้โห เฮ้ยอลิสเช็คอะไรอ่ะ เตะเข้ามาแล้วชาลอตพุ่งเข้าไปแล้วก็เดินออกมาก่อนแล้วก็พุ่งเข้าไปอีกรอบ เตะเข้าไป โอเคเคลียร์คลิปตรงกลางดีกว่า โชะโชะ ถือว่า skin นี้มันก็สวยดีนะเนี่ยยังไม่ได้ชมเลย หรือว่ากูชมไปแล้ววะ ชมแล้วดิเออ ว่า skin นี้มันก็แบบเหมือนไม่ใช่แลนนะครับ skin นี้คือเล่นแบบเป็น striker อันดับหนึ่งเลยอะ skin นี้แหละโอเค โปเข้าไป เฮ้ยคิซี่โดนนี้เจ็บนะบอกเลยถ้าโดนเมื่อกี้เจ็บแน่นอน โอ้ยัง slow กูอีก ยังจะ slow กูอีก ใกล้จะจบบ้านแล้วนี่เตะเข้าไปอีกทีนึงโป๊กไม่โดนไม่เป็นไรถอยออกมาเราจะเอาป้อมบนกันให้มันได้สามทางไปเลย โอเค
นะขอบคุณ
ถอยออกมารีก่อนดีกว่า ให้ ไส้เขียวทำงานจะได้เลือดเต็มโอเค รอรอรอ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับถือว่ายังชิวๆอยู่ได้นะครับ โอ้ย โปเข้าไปหาเรื่องเจ็บดีกว่าเฮ้ยแล้วชาลอตพุ่งเข้าไปแบบนี้โอ้โห ยื้อได้สองตัวเลยเหรอยัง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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นปล่อยเข้าไปอีกทีนึง แล้ว carry กด ulti เข้าไปยังไม่มีใครตายแล้วกด heal ให้ carry ไปก่อน โอ้ยนาคอสอะไรอะไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแล้วออกมาก่อนดีกว่าโอเคไม่จำเป็นต้องใช้ ulti อุ้ยออกมาโอ้โหแล้ว flick มาเลย flick มาเลยแบบนี้ เสีย flick ฟรีนะครับเตะเข้าไปสวนแล้วนาคอสมาแบบนี้เขางัดโอ้โหไม่โดนแล้วเตะเข้าไปทีมตายไปเลยโอเคไม่เป็นไร ถือว่าได้ kill อยู่ถือว่าได้ kill อยู่ แล้วเพื่อนตรงกลางจะจบกันเลยหรือยังเหลือแค่ carry ตัวเดียว creep ตรงกลางกำลังจะมา เคฮิวผิดตัวไม่เป็นไรครับ รอก่อนเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ creep จะมาแล้วจบได้จบได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับจะเอาป้อมนี้เปล่า โอเค เอาโป๊กไปโอเค creep เข้าแล้วจบได้เลย creep เข้าแล้วเพื่อนเอาป้อมบนก่อนเหรอโอเคสามทางนะสามทางนะ สามทางนะครับสามทางนะครับเตะเข้าไปไม่โดน ผมอันนั้นให้อยู่นะครับผมอันนั้นให้อยู่ เรียกว่าอะไรนะโป๊กให้อยู่โป๊กให้อยู่ เตะเข้าไปโอ้ยยัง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  ยังไม่ได้ยังไม่ได้หรอ ขัดไว้นะครับไม่ให้มันมากวน creep นะครับ ขัดไว้ครับขัดไว้ โอเคเรียบร้อยจบเกมเพื่อนทำดีมากเลยเกมนี้ Victory เป็นไงครับ Raz roam ของผมถือว่ามีช็อตสวยอยู่แค่สองช็อตเองนะบุยบุย